สวัสดีครับนภัพ
ครับสวัสดีครับ
ผมน้องไก่นะ วันนี้ลงพื้นที่มาเยี่ยมนภัพมาสอบถามการใช้ปลาทะเลน้ำลึกกับ JS นาโน นะครับกูนี้นะ
ครับ
ได้ข้าวว่านภัพใช้กับปั๊มสูตรนี้นะครับ มาช่องปีแล้ว
เนี่ยผมว่าเอา อันนี้นึ่งช้อนกับไอ้ปลาตาลีน้ำเรื่องซึ่งกับไอ้นี่สองช้อนผมผสมกับ
อ๋อปลาทะเลน้ำลึกหนึ่งช้อน JS นาโนสองช้อนกินข้าวนะ
ครับ สองช้อนครับ
ผสมน้ำหนึ่ง
อ่ายี่สิบลิตรยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร ครับผมฉีดช่วงเช้า
ก็ ฉีดช่วงเช้าก็ประมาณตีห้าครึ่งแล้วก็ตีเก้าก็หยุด ไอ้เสร็จไม่เสร็จก็คอยทำวันต่อไปแล้ว
อืม ครับผม ทีนี้พ้นที่ได้
ซึ่ง ผลที่ได้ก็หมายความว่าลูกก็ไม่กัดคอ
ไม่คาดข้อนะครับนะ
อ่าผมก็ใช้มาช่วงปีกว่าๆเลย
อืม
มันตายย่อยออกมาเรื่อยถึงไอ้ที่ซุกไปผมก็ตัดไปเรื่อย
ครับ
แต่ว่าแต่กลางก้นนะที่ว่าอันนี้กลางก้นนะอ่า
อ่า
ผมเคยใช้ปุ๋ยตัวอื่นนี่ถ้าพอคาดคาดเลย
อืมปุ๋ยตัวอื่นคาดแล้วคาดเลย
คาดเลยถึงอันนี้มันมันต่อเนื่องมาเลยต่อต่อวิ่งเลย
ครับผม ต่อเนื่องมาเลยไม่คาดนะ
อ่าที่ซุกไปผมก็ตัดออกไป
อืมเห็นว่าคุณภาพ A บวกบวก
อ่าบวกเอ่อ
A สองบวก
ไอ้ช่องช่องบวกกับไอ้คุณภาพแต่ว่าผมไปขายนะหมายความว่าลูกมันสวยถึงไอ้ราคามันจะ
อืม แพงว่า
มันจะแพงว่าไปเลยเนี่ย
นี่แกโชว์เลยครับนะนี่ไอพี่น้องเกษตรกรแล่นี่คือตัวจริงชายจริงนะครับ
ครับ ครับเนี่ยปุ๋ยตัวเนี้ยเดี๋ยวว่าผลผลิตออกมา
โอเคนะครับนะอ่าอันนี้อันนี้
จีเอสนาโนเนี่ย ผสมกับปลานำเลยกัน
อันนี้ผลผลิตนะครับจ่ายสูตรนี้นะครับนะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรื่องของการลดต้นทุนนะครับ
ลดต้นทุนประประหยัดได้มากเลย
ประหยัดได้มากนะ
กับว่าผมจ่ายปุ๋ยอื่นมาก่อนนะอย่างพวกเคมีกลางกลางก้อนนะ
อืมใช้ปุ๋ยมาก่อนเคมี ครับ
ถึงไอ้นี้ก็สมมติว่าปาล์มราคาถูกก็เราก็ยังอยู่ได้
อยู่ได้นะครับนะ
ไม่เดือดร้อนพอต้นทุนมันต่ำมันน้อย
อืม ต้นทุนต่ำนะครับนะผลผลิตจัดต้นทุนต่ำซึ่งนะภาพชายส่องส่องตัวนี้แล้วนะภาพชายปุ๋ยอื่นกันไหมครับ
ครับ ผลผลิตสูง กาไม้กับ
เปรี้ยวเปรี้ยวสองตัวนี้นะ
ช่องตัวเนี้ยกับ
โอ้กับปั๊มเลยสุดยอด
ไม่ได้ไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มไม่
เนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรเลยนะนี่นะภาพตัวจริงชายเปรี้ยวเปรี้ยวผลผลิตที่ได้ชัดเจนต้นทุนการลด
มัน
นะครับ
ถึงสมมติว่าถ้าปาล์มราคาถูกลงว่านี่เลยผมก็ยังอยู่ได้
อยู่ได้นะครับนะ
ไม่ไม่เดือดร้อนเพราะว่าต้นทุนเราต่ำอ่ะ
อ๋อ กับผม
ต้นทุนต่ำต้นทุนน้อยได้ไง
ซึ่งก็ไม่อันตรายแล้วเป็นชีวภาพ
ไม่ไม่เป็นเจียวปรับ
อืมนะภาพที่ทุกกี่วันครับ
อ่าประมาณเราสิบห้าวันครั้ง
สิมาวันครั้ง
กับกาพอมัน เคี้ยวหรือว่าอันเราก็ต่อยก่อยห้างไปเรื่อยๆ
ขออ้างไปเรื่อยๆนะครับนะ
อ่าต้น
สิมาวันครั้งมาสองปีแล้ว
ครับ
อืมจัดเจน
ต้นไหนกันนะเราพยายามไม่ที่ละกิดอาทิตย์ละครั้งก็ได้ที่ล่างคอยตายย่อยห้างไปเรื่อย
อ๋อถ้าอยู่อ้างไปเรื่อยได้
เพราะว่าผลผลิตมันจะออกมาเรื่อยเลย
ออกมาเรื่อยนะ
อ่ามันมันมันตอบโจทย์แล้ว
กับผม นี่ได้ข้าวว่าอาณาภาพในชายตัวอื่นมาไม่รู้กี่รอยย่อแล้วจัง
ผมผมใจมาไล่เยอะแล้วนะ
ไล่ย่อแล้วนะ
ครับถ้าพอคาดคาดเลย
คาดแล้วคาดเลยนะครับนะ
คาดเลย
สุดท้ายมาเจอเจสนาโนกับปลาทะเลน้ำลึก
อ่า
มาจบที่ตัวนี้นะครับ โอเค
เอ่อพืชนี่มันหมายความว่ามันเป็นเปลือมันมันโกหกไม่ได้มัน
โอ้ปืนมันไม่ออกนะ
ไม่ออก
โอเคเนี่ยชัดเจนนะครับนานาสุภาพของนกนะครับนะอยู่หมู่หนึ่งบางบูชา
อันนี้ผมไม่ได้มาเกรงโยนะหมายความว่าคือว่าปั่นเรือพ้นผลิตนี่มันมันตอบโจทย์ดีมาก
มันตอบโจทย์ดีมาก
ซึ่งถ้าว่าใครสนใจกันเนี่ยมาโทรตามผมครับ
โอ้โทรถ้ามีเบอร์โทรกันไหมครับ
อ่ามีกับศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
ห้าหกสามสี่ครับ
ห้าหกสามสี่นะครับนาสุภาพคงนอก
อ่า อ่า
หมู่หนึ่งบางบูชาปากพนังนะครับโอเค